โห คนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ เรื่องสิวนะคะ วันนี้ออมก็จะมาให้คำตอบเกี่ยวกับสิวนะคะ 7 วิธีรับมือกับสิวฮอร์โมนค่ะ สิวฮอร์โมนเกิดจากความไม่สมดุลค่ะของฮอร์โมนเพศชายแล้วก็ฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยมักจะเกิดจากการที่ประจำเดือนมาผิดปกตินะคะ หรือว่าความเครียด หรือแม้กระทั่งอารมณ์ที่แปรปรวนนั่นเอง ในเพศหญิงนะคะ มักจะเกิดช่วงก่อนที่จะมีประจำเดือนค่ะสำหรับในเพศชายเนี่ยจะเกิดในช่วงวัยรุ่น ลักษณะของสิวฮอร์โมนเนี่ยก็จะเป็นสิวที่อักเสบค่ะ มีเป็นตุ่มแดงนะคะ ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ มักเกิดบริเวณรอบปาก คาง แก้มนะคะ บางรายเนี่ยเกิดที่หน้าอกนะคะ บางรายเนี่ยเกิดที่หลังด้วย วิธีรับมือกับสิวฮอร์โมนนะคะ ก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะคะ อย่างแรกนะคะก็คือให้ล้างหน้าให้สะอาดค่ะ วันละ2ครั้งเช้าเย็น โดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวของคนที่เป็นสิว อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ลดความมันก็ได้เหมือนกันนะคะ2นะคะ หลีกเลี่ยงการผลัดเซลล์ผิวที่แบบเป็นเม็ดสครับค่ะ เพราะว่ายิ่งการสครับผิวเนี่ยก็จะยิ่งเกิดการระคายเคืองกับผิวมากยิ่งขึ้น แล้วสิวก็อาจจะเห่อขึ้นได้นะคะ ข้อ3นะคะ ให้ทายาแต้มสิวค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราสามารถปรึกษาคุณหมอหรือว่าหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยนะคะ หรือทำทรีทเมนต์เพื่อลดการอักเสบของสิว และลดรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ แนะนำค่ะ ให้มาปรึกษาที่ศูนย์ความงามสโรรักษ์ค่ะ ข้อ4นะคะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารมันนะ อาหารรสจัดอาหารหมักดองนะคะ ซึ่งจะทำให้สิวเห่อขึ้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ หันไปรับประทานพวกผักและผลไม้ที่มีวิตามินไฟเบอร์นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็ชำระล้างของเสียภายในร่างกายด้วย 5นะคะ ให้ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ดื่มน้ำสะอาดจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ลดความมันของผิวได้ ข้อ6นะคะ ให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนในร่างกาย ข้อ7นะคะ ก็ให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และจัดการกับความเครียดค่ะ เพราะว่าความเครียดเนี่ยนะคะ ส่งผลกับต่อมไขมันทำให้ผลิตไขมันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ และยังส่งผลเสียต่อการซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายด้วย ทำให้สิวหายช้า แล้วก็รอยดำรอยแดงต่างๆเนี่ยก็จางลงช้านั่นเองนะคะ นี่นะคะก็คือ 7 วิธีรับมือกับปัญหาสิวฮอร์โมนค่ะ ถ้าใครกำลังมีปัญหานี้อยู่นะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ศูนย์ความงามสโรรักษ์ค่ะ ทั่วประเทศเลยนะคะ จะ inbox มาก็ได้นะคะ จะไลน์มาก็ได้นะคะ หรือติดต่อนะคะ ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามสโรรักษ์กันเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย